สวัสดีครับ กลับพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมพามาพบกับเจ้า AIS Super Combo Lava 4G นะครับ กับการทดสอบเล่นเกมนะครับ รุ่นนี้รุ่น 750 IRIS 750 นะครับผม มาทดสอบเล่นเกมกันดีกว่า คราวนี้ จริงมันมีคะแนนตัว AnTuTu อยู่นะครับ ยังมีอยู่ไหมRanking นี่ครับ คะแนนอยู่ที่ 23,269 นะครับ ตัวชิปเซ็ตเนี่ย ตัว ชิปเซ็ตนะครับ เป็น Mali T720 นะครับ คราวนี้เรามาดู ตัวเกมแรกแล้วกันนะครับ Bomb Shelf นะครับสำหรับ ดูเรื่อง Accelerometer นะครับผม เห็นการฟังชัดดีนะครับ
Hello, Bombshell. Welcome aboard Tower 88. We have your new wings ready for dust off in the main hangar. Hold brake to check your flaps.
All right.
Okay, light 'em up. Hold boost to launch. Our transports just dropped off some hover boxes. Go pick them up and get a feel for the controls. We spotted a tool recon blimp dropping mines nearby. Destroy the mines before they hit the tower.
That will not buff out.
ก็จะเห็นว่ามีกระตุกนิดๆนะครับ
Stay on target.
ก็ เรื่องเซ็นเซอร์ผมว่าโอเคนะ ทีนี้มันติดทัชได้2จุดนะครับ โอเคเลยแหละซ้ายขวา
Almost. What a tool! We've disabled the mine-dropping tool. Take him out. Use brake while firing for more time on target. Hold it. Right there. Hey, ouch! Come on!
ก็โอเคนะครับ ดูแล้ว ได้หมดเลย ซ้ายขวาหน้าหลังนะฮะ
Stay on target. Hurts, doesn't it?
โอเค ภาพอาจจะไม่ smooth มากครับ มันจะมีแบบกระตุกกระตุกอยู่นิดนึงนะครับ
Nice flying, bombshell. Bring it home for rearm and refuel. They never stood a chance.
ซ้ายขวา ขึ้นลงดีนะครับ ถือว่าโอเค ครับผม ทดสอบเกมถัดไปนะครับ WWE Immortal นะครับ เกมนี้ ก็ถ้าเป็นบางรุ่นอาจจะเล่นไม่ได้นะครับ ได้สิ ก็พอได้ฮะ จะไม่ได้แบบ smooth ซะทีเดียวนะครับ แต่ก็พอได้นะ ไม่มีขึ้นลงให้แตะฮะ ก็ไม่ได้มีกระตุกแต่อย่างใดนะครับนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ smooth มาก ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเคครับ ด้วยสเปคระดับนี้แล้วก็เล่นเกมนี้ได้ แบบค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว โอเคครับ ทดสอบอีกเกมหนึ่งนะครับ Modern Combat ก็จริงๆเกมนี้คือเปิดค้างไว้เพื่อดาวน์โหลดนะครับ ก็เลย extract ไฟล์ละ ก็ shader นะครับ โหลดก็ต้องอาจใช้เวลานิดนึงตัวนี้ อาจจะด้วย RAM 1 กิกแล้วก็ตัว quad core 1 กิกนะครับ มาแล้ว จริงก็ไม่เลวร้ายไม่นานเท่าไหร่นะ โอเค
Lights up.
แต่สีสันก็อาจจะไม่ได้สวยงามมากนะครับจากเกมนี้ แล้ว
Strike 2 to Monarch. We're in. Activate tracking. Roger that, Strike 2. Tracking activated. Good luck out there. Over. Solid copy. Strike 2 out. Through here. Watch the edge. Careful.
สีหน้าจอไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะ
Contact. Take him out on your go.
On me. Move into cover.
ตลกอยู่ เฮ้ย หัว ตุ้ง
Take him out!
ก็รายละเอียดภาพนะครับ อ๋อ มี
Strike 2 to Monarch. Target eliminated. Confirm extraction location.
รายละเอียดมีเก็บ
Over.
โอเคนะ มีตรงนี้ด้วย อ๋อ ถึงว่าเล่น WWE ไม่กระตุกนะ เพราะว่ารายละเอียด ค่อนข้างดีนะครับ เก็บรายละเอียดได้ครบนะครับ มีนี่ลงมาด้วยเห็นไหม ทราย
Hold up.
โดยรวมโอเคนะ ครับ ด้วยกราฟิกเนี่ย
Come on.
แค่หน้าจอไม่สวยเท่านั้นเองนะครับ
Let's go. Thanks.
กับทัชสกรีนได้แค่2จุดนะครับ เท่านั้นแต่ว่าไม่มีปัญหาเล่นเกมแต่อย่างใด เอ้ย อะไรเนี่ย
Strike 2, this is Monarch. Advance to extraction point B. Over.
You heard him. Come on!
แต่หน้าจอมันถือไม่ค่อยไปเลย ถ้าอย่างนั้น มันก็โอเคนะแต่ว่าหน้าจอมันอาจดูลื่นๆแปลกๆนะครับ เฮ้ยมีอะไร ตุ้งตุ้งตุ้ง เหนื่อยเลย
Take him out! That's our ride out of here! Get in the goddamn boat! Let's get out of here. We've got company! Keep on firing! Shit! Chopper!
โอ้ย
More incoming! Keep them off of us! Hang on! Keep on firing, goddammit!
I think we're in the clear! Oh shit! Hit it!
Strike 2, backup is on the way.
โอเคนะเนี่ย
Hold tight. Over.
Hold tight! I need immediate backup!
ก็กระตุกเห็นเลยครับตึ๊กตึ๊กเลยนะ
They're all over us! Right through the Monarch! We need backup now! They're falling back! We're in the clear!
โอ้ฟุ้งกระจายครับกราฟิกนี่โอเคนะ แล้วมีกระตุกมีค้างบ้างเห็นเลยนะครับว่าค้างนะครับ อาจจะไม่ smooth ตลอดเกมแต่ว่าก็ถือว่า ดีนะครับดีดีดีด้วยราคาระดับนี้ โอเค ไม่ install Google Game นะครับ ก็อยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ ตึ๊ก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  จริงๆโหลดนี้ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะครับ
Listen to me, Venice.
อ่ะยังไม่ออกอีกตรงนี้
The data feed is up solo and squad
ขออนุญาต ออกเลยแล้วกันนะครับ โอเค ทดสอบเล่นเกมนะครับ restart เครื่องมาแล้วนะครับ เปิดเดียวๆนะ อันนี้มีการเข้าเกมครั้งหนึ่งแล้วอาจจะไม่ได้โหลดอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าถ้ามันกระตุกมากเกินไปก็ไม่ไหวเหมือนกัน ก็อาจจะไม่ได้ลองกันนะครับ เห็นว่าก็ค่อนข้าง มีปัญหานะครับ เห็นว่ามันกระตุกตึ๊กตึ๊กตึ๊ก จริงๆอัดคลิปนี้ไปแล้วนะครับ ที่ รอโหลดรออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีค่อนข้างมีปัญหาเหมือนกันนะครับ กับเกม Alpha 8 อันนี้ก็รอโหลดอยู่เหมือนกัน loading อันนี้ restart เครื่องใหม่ๆเลยนะครับ ตอนแรกนึกว่าเกิดจาก อาการกระตุกตรงนี้ ขาดช่วงแบบนี้นะครับ เกิดจากการที่เราเปิดแอป หรือว่าเล่นเกมต่อเนื่องกันนะครับ แต่นี่รู้สึกว่าน่าใช่อาจจะเป็นปัญหากับตัวเกมนี้เองนะครับ ซึ่งเกมค่ายเดียวกันอย่าง Mortal Kombat นะครับ จากที่ test ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้ใช้เวลาโหลด นานมาก ซึ่งจริงๆแล้วไม่ โอ้ต้องบอกว่า ต้องขออภัยอาจจะไม่ได้ test ให้ดูนะครับ เพราะดูจากกระตุกแบบนี้แล้ว ไม่รู้โหลดจะเสร็จเมื่อไหร่เหมือนกัน นะครับ มาแล้ว คือสงสัยจะรอตรง test จนจบเกมไม่ไหวครับ เพราะว่ามัน สักขนาดนี้นะครับ เห็นว่า frame rate ไม่ได้เลยครับ โอ้ยากเลย โอ้ ขออภัยอย่างแรงอย่างสูงจริงครับ ที่ จะไม่สามารถ test เกมนี้ได้ตลอดรอดฝั่งนะครับ มันเล่นแบบนี้แล้วมัน ไม่สามารถจริง กำลังเล่นนะ โอ้พังซะอย่างนั้น ต้องขออภัยจริงนะครับ อันนี้ test ก็คงไม่สามารถจริงๆครับ มัน อย่างที่เห็นครับว่ามันกระตุกค่อนข้าง พอสมควรเลยทีเดียวครับ แล้วก็ ตัว Sun Display เปิดไว้สูงสุดแล้วนะครับ ถ้าเปิด Very Low ล่ะ ได้ไหมอ๋อระหว่างนี้ไม่สามารถด้วย ตึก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  โอเค เปิดสูงสุดนะครับ ก็ใครอยากเล่นเกมนี้อาจจะต้องเปิด Low นะครับ ถ้ากราฟิกไม่เยอะขนาดนี้อาจจะสามารถเล่นได้นะครับ เป็นเครื่อง Lava Iris โอ้ ออกแล้วกัน Quick ครับ bye bye เพราะว่ามันโหลดกว่าจะเข้าเกมก็ ใช้เวลาพอสมควรนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ ความร้อนเนี่ยก็คือเกิดขึ้นบ้างครับ จริงๆก็ ไม่ได้ร้อนมากนะครับ อาจจะด้วย ความร้อนก็เกิดตรงฝั่งนี้ แต่อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ ถือว่าอุ่นๆนะก็โอเคอะ แต่เกมนี้เล่นไม่ได้ครับ บอกว่าอย่างนั้นเลยทีเดียว แต่น่าแปลกกับเกมอื่นๆนะครับ WWE หรือว่าMortal Kombat ก็ค่ายเดียวกันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่ามาเจออันนี้กราฟิกจริงจังนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ในครั้งนี้ สวัสดีครับ